หอดแล้วประตูใสอุ้ยมีน้ำผู้น้ำงามแถมมันนี่มันนี <im> ่ค <im ple> ืองามแถมมีน้ำผู้น้ำเ่อเียดามันแพงเปลี่ยนกับเป็นเมินผลจอเนี่ยเขาเป็นเส้นเนี่ยนะ ไม่ไลายเขาลายเขาตั้งลายวะ <S <S สไตล์นะตั้งเป็น,นสไตล์น่ะ,นะแมนต้องเอาสไตล์นี่โอ้มันสีรุ่งมันเป็นสายรุ่งแมีอะนรโอ้ตอนเขาจะ้ีสีแล้วออกันเลยเป็นสายรุ่งหอดแล้วหอดแล้วสวนประตูไส้อ๋อแล้คะ่ะเิอเลยลูกพี่ลูกพี่ลลก่อน พูบแต่ต้องลงไป,ปงงไปถ่ายรูปก่อนไปค่ะนี่นี่ฮอดแล้วประตูใสอุ้ยมีน้ำผุน้ำงามแถวมือนี่ อันนี่คืองามเทมิน้ำผูน้ำเอ้ยเขามาหอดแล้วประตูใสเด้อประตูใสเด้อพี่น้องนีหอดแล้วเด้อประตูใสเด้อบรรยากาศงามหลายเด้อน้ำผูแม่อุย้ยฝนนะเป็นบอกว่ายง,ง้มมือแลงมันสิเป็นสีเนาะแต่ยงามกลางเว้นสีบ,บอเป็นสีเด้อโอ้ยสวยมาก สวยงามมากเลยน้องโอ้โหโอ้โหโอ้โห,โห,โหน้ำพุเต้นระบำที่แพ้ว่าไปเบิ่งอยู่ไอคอนสยามนะพี่น้องโอ้โหอยากเห็นบรรยากาศยลาขึ้นเด้แต่บ่มีเวลาเนาะพี่น้องเนาะนี่งกลาขึ้นแต่สิงามขนาดนี้นะคะโอ้ยน้องว่าเล้าบานไถเว่าไทยบนเล่ากับยาสุวากันเด้อย,ยาสุดามาใช้แพ้ว่าเด้อเนาะ มันยังบ่ทันได้ชินปากนะพี่น้องเพราะวา่าลากบ่ออันนี้ปันใดนะก็ต้องมีเล้าผสมไทยไถ่ผสมเล้าเรียบร้อยแล้วบ่ไปอันนี้ก็คือผ่านเธอไม่ใส่เลยเหวนู่วงวเขาคืนทิงตีไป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 นี่เลยโอ้ประตูใสอ่ะมา,มาดีไปเบิง่งเขาขายของอยู่บ่ อันนี้ก็คือเนาะนี่เลยประตูใสประตูใสก็คือเก่าคือเดิมก็คือประตูใสนั่นละ่ะห้องนามซาธารณะสี่ลูก้อนไปทางฝุ่นห้องนามซาธาะณะเห็นปะสี่ลูกซ้อนไปทางฝุ่นเดิมมีห้องนามซาธาะณะอยู่นี่หามสูบบุรีหรือหามสูบยานันเองไป อีมานี่มีแต่คนเล้าเด้อสิบอกห้คนเหล้าไล่รีนี่อีมานี่มีแต่คนเล้าเลยนี่มเาเฮ็ดบัรสนี่นี่เลยหาบรรยากาศประตูใส่ลมเย็นเย็นลมพัดเย็นเย็นนี่ใช้อะไหน่องชมซี ไปชมวิวอีทึง่งไ่ได้บ่ได้บอกไฮทากอนคือให้ขืนวะใ่านนี้เห็เนไหมเราเห็นหรอไม่ได้ท่านละหอดยนี่อ๋อเพิ่นโบลีปเปิดให้เขาบอกว่าหนาเพิ่นบ่ได้เปิดให้เขาให้ขึ้นทึ่งบ่อ๋อบ่ทันได้ฮอดเป็นอ๋อปิดปั๊บปรุงบ่กอ๋อโดยโดยไปเพิ่นปิดปัดป๊บปรุงปกติเฮาเคยขึ้นมา อันนี้เพินปรับปรุงโอ้โหเคยขึ้นไปหลายปีแล้วขึ้นไปจนสุดลงเลยโอ้โห<อ>สูงเลยปิดปรับปรุง<อ>ปิดปรับปรุง สวนดอกไม้ตู้ไส่แหม่หนามกระหัวสายย่างกระขาดโอ้ยเอาบริขินเพิงเลยเนาะอยากขึนเด้อบริขินเพิงแลยจำบรรยากาศตอนนั้นบ่ได้เลยจักษ์บุหัวบุหัวเขาปั๊ปปุ้งด้วยวันนี้ไรแต่ผ่นบอกปั๊ปปุ้งแมนยามันโยติโอ้ใหญ่อเลยเนาะเบื้องห้องเราทันได้ถ่ายได้หนิมีโอกาสก่อน จะมาเที่ยวเนาะอู้ใหญ่อลีมามะโอ้โหมุมนี้เท่าไหร่หูบดิยังโอ้นามาดีส่วนร้ายการปลูกต้นไม้ bụng mày tôn nè gặt nè. Cả hộp nha Look nha nắm Look nha mày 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 cả phục, à, mà đi nọ mày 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 มวันนี้เฮาก็มาเที่ยวประตูไซเดอร์มีเลยพี่น้องนี่แห่เห็นบรรยากาศเห็นไปมารับมารลอยเลยจ้ะมีเลยบรรยากาศ คนกรบปลายจะเอามาบังน้ามือฮะมาบังกล่องค่ะนะไปเบิ่งน้ำผู้มันยังแดดอยู่คนเดอร์บุรายจะคนเล่าอันนี้เลยมาแดดเปียงเปียงอันนี้เหียนเขาออกเขาเลิกเหียนเลยมันสีมุล่ะจะวิดีโอแต่วิดีโอถ่ายออกมามันบวชเด็ดใต้หลุมนันเป็นแตรามอนนี่ มันเป็นแต่น้ำหนาจอมันแต่วิดีโอที่ายออกมากหมดเป็นไซลุ่มนี่ดิคณาที่เข้ามาก้มหน้าก้มหลังนี่ก็สช้าไทยเพิ่นมาเที่ยว หัวหัวดิ